เอาไหมคนหล่อส่ำอ้าย เอาบ่ มักบ่ เอาไหม เอาเปล่า อยู่เข้ามาน้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ ไหลไปไหลไปแล้วขึ้นบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกก็ตาม ไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อ ไปนำพี่บ่ละน้อง
หยุด ประตูรู้ไหมนี่ เปิดปิดประตูเปลืองไฟ เปลืองพลังงาน มา เดี๋ยวพาไปแลพลังงานสะอาด ปิดประตูให้แม่นเลย เอา
หยุด รู้บ้างไหมว่าน้ำมันหายากแค่ไหน เดี๋ยวพาไปดู
มาแล้วจ้า ที่พูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น ก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะหาซ้อนฝัน ไม่รู้สนุกไหม ไปเล่นที่อื่นไป ไปไกลๆ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไป อยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงต้องพอเสียที ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้ เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม่เอา
เสียบปลั๊กแบบนี้แล้วไปเต้นเนี่ยนะ รู้ไหมว่ามันเปลืองไฟขนาดไหน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าศูนย์การค้าเราอะมีพลังงานสะอาดแบบไหนบ้าง
ลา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 
หยุด หยุด หยุดให้หมด หยุดให้หมด หยุด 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 นี่ทำอะไรกันเนี่ย รู้ไหมมันเปลืองน้ำเนี่ย กว่าจะได้น้ำมาเนี่ยมันลำบากแค่ไหน เดี๋ยวพาไปดู ไป
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิกวิกวิก จอกจอกวิกกุลีตีแกวด เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยง ฟังเสียงที่นำชายคลอง เมื่อยามว้าเหว่หม่นหมอง ฟังเสียงนกร้องชาติผมบายใจ
เฮ้ย มัวเล่นกันอยู่นู่นน้ำ รู้ไหมอะ การที่ไม่ปิดการใช้น้ำเนี่ย เราสูญเสียพลังงานเท่าไหร่ ใช้ไฟเท่าไหร่ ค่าน้ำค่าไฟเนี่ย รู้ไหมว่าการผลิตเขาเป็นแบบไหน รู้ยัง ถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมพาไปดู ไป
อย่าเอานิสัยที่บ้านมาใช้ที่นี่ เพราะที่นี่พวกเราทุกคนขี้เกียจ เราพร้อมที่จะหลับ เราจ้องที่จะกลับก่อน สิ่งที่เราต้องการคือเงิน สิ่งที่เราเมินคืองาน อย่ามาทำให้มาตรฐานของเราตกต่ำ
อีหอยหายไปไหนกันหมดเนี่ย ฟืนไฟก็ไม่ปิด PS Marketing กลับมาเดี๋ยวนี้ เห็นไหม
お前はもう死んでいる。何？
ที่ต้องเรียกมานะ ฉันจำได้ทุกอย่างเลยว่าฉันพูดอะไรไปบ้าง แอร์ ไฟ ทุกอย่าง ทุกคนไม่ปฏิบัติเลย ไม่ปิดเลย ยากเย็นแค่ไหนกว่าจะได้พลังงานตัวนี้มา เสียเวลาฉันมาก ฉันจะต้องไปทำผลต่ออีก เอาแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะพาพวกเธออะไปดูว่ากว่าจะได้พลังงานมา มันยากเย็นแค่ไหน ตามฉันมา
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูระบบน้ำของเซ็นทรัลนะครับ เราจะทำการบำบัดน้ำเสียก่อน แล้วน้ำที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นน้ำนี้เราจะไม่ทิ้งนะครับ เรามาทำน้ำรีไซเคิลเพื่อผลิตใช้ในศูนย์นะครับ อาทิเช่นก็คือที่ใช้ก็คือมีห้องน้ำเป็นชักโครกครับ โถฉี่ครับ บางส่วนก็จะไปใช้ในการรดน้ำต้นไม้นะครับ นี่คือเครื่องจักรที่เราใช้ในการผลิตน้ำรีไซเคิลนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือเครื่อง RO นะครับ นำน้ำที่เราผ่านการบำบัดเรียบร้อยแล้ว มาผ่านเครื่องตัวนี้เพื่อในการผลิตน้ำ แผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งภายใน Central Suratthani นะครับ มีจำนวนทั้งหมด 1,212 แผง 1 แผงสามารถผลิต 440 วัตต์ ติดตั้งพฤศจิกายนปี 2002 นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นี้จะผลิตไฟฟ้าผ่านอินเวอร์เตอร์จาก DC เข้าอินเวอร์เตอร์เพื่อให้มันเป็นกระแสสลับ และนำมาใช้ภายในศูนย์การค้าแล้วนะครับ